นี่ยำวุ้นเส้นรวมมิตรนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ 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 วันนี้มาทำเมนูยำปลาแซลมอนค่ะ มาซื้อที่ร้านแม่ค้า ร้านอะไรแล้วนะ ลืมชื่อ
มุมแอบแซ่บค่ะ
มุมแอบแซบนะคะ
แสงสีซอยสี่ค่ะ
แสงสีซอยสี่นะคะ มาอุดหนุนกันได้เลยค่ะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก แม่ค้าสวยด้วยใจดี มา มาชิมกันได้เลยนะคะ มีหลายอย่าง ของเขามีหลายอย่างที่น่ากินนะคะ
ลาบหมูอันนี้ยำวุ้นเส้น สีซอยสี่เออ
วันนี้มาทำเมนูยำปลาแซลมอนค่ะ มาซื้อที่ร้านแม่ค้า ร้านอะไรแล้วนะ ลืมชื่อ
มุมแอบแซ่บค่ะ
มุมแอบแซบนะคะ
แสงสีซอยสี่ค่ะ
แสงสีซอยสี่นะคะ มาอุดหนุนกันได้เลยค่ะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก แม่ค้าสวยด้วยใจดี มา มาชิมกันได้เลยนะคะ มีหลายอย่าง ของเขามีหลายอย่างที่น่ากินนะคะ
ลาบหมูอันนี้ยำวุ้นเส้น สีซอยสี่เออ
วันนี้มาทำเมนูยำปลาแซลมอนค่ะ มาซื้อที่ร้านแม่ค้า ร้านอะไรแล้วนะ ลืมชื่อ
มุมแอบแซ่บค่ะ
มุมแอบแซบนะคะ
แสงสีซอยสี่ค่ะ
แสงสีซอยสี่นะคะ มาอุดหนุนกันได้เลยค่ะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก แม่ค้าสวยด้วยใจดี มา มาชิมกันได้เลยนะคะ มีหลายอย่าง ของเขามีหลายอย่างที่น่ากินนะคะ
ลาบหมูอันนี้ยำวุ้นเส้น ซอยสี่เออ
วันนี้มาทำเมนูยำปลาแซลมอนค่ะ มาซื้อที่ร้านแม่ค้า ร้านอะไรแล้วนะ ลืมชื่อ
มุมแอบแซ่บค่ะ
มุมแอบแซบนะคะ
แสงสีซอยสี่ค่ะ
แสงสีซอยสี่นะคะ มาอุดหนุนกันได้เลยค่ะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก แม่ค้าสวยด้วยใจดี มา มาชิมกันได้เลยนะคะ มีหลายอย่าง ของเขามีหลายอย่างที่น่ากินนะคะ
ลาบหมูอันนี้ยำวุ้นเส้นสี่สีซอยสี่เออ
วันนี้มาทำเมนูยำปลาแซลมอนค่ะ มาซื้อที่ร้านแม่ค้า ร้านอะไรแล้วนะ ลืมชื่อ
มุมแอบแซ่บค่ะ
มุมแอบแซบนะคะ
แสงสีซอยสี่ค่ะ
แสงสีซอยสี่นะคะ มาอุดหนุนกันได้เลยค่ะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก แม่ค้าสวยด้วยใจดี มา มาชิมกันได้เลยนะคะ มีหลายอย่าง ของเขามีหลายอย่างที่น่ากินนะคะ
ลาบหมูอันนี้ยำวุ้นเส้นสี่สีซอยสี่เออ
วันนี้มาทำเมนูยำปลาแซลมอนค่ะ มาซื้อที่ร้านแม่ค้า ร้านอะไรแล้วนะ ลืมชื่อ
มุมแอบแซ่บค่ะ
มุมแอบแซบนะคะ
แสงสีซอยสี่ค่ะ
แสงสีซอยสี่นะคะ มาอุดหนุนกันได้เลยค่ะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก แม่ค้าสวยด้วยใจดี มา มาชิมกันได้เลยนะคะ มีหลายอย่าง ของเขามีหลายอย่างที่น่ากินนะคะ
ลาบหมูอันนี้ยำวุ้นเส้นสี่สีซอยสี่เออ
วันนี้มาทำเมนูยำปลาแซลมอนค่ะ มาซื้อที่ร้านแม่ค้า ร้านอะไรแล้วนะ ลืมชื่อ
มุมแอบแซ่บค่ะ
มุมแอบแซบนะคะ
แสงสีซอยสี่ค่ะ
แสงสีซอยสี่นะคะ มาอุดหนุนกันได้เลยค่ะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก แม่ค้าสวยด้วยใจดี มา มาชิมกันได้เลยนะคะ มีหลายอย่าง ของเขามีหลายอย่างที่น่ากินนะคะ
ลาบหมูอันนี้ยำวุ้นเส้น